สมาร์ทโฟนใหม่จาก vivo และ iQOO กำลังมาแรง แต่คุณรู้ไหมว่า สอง รุ่นล่าสุดของพวกเขาอาจจะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ ใช่ครับข้อมูลล่าสุดเผยให้เห็นว่า vivo X300 และ iQOO 15 เพิ่งผ่านการรับรองจากกสทช อย่างเป็นทางการแล้ว และนี่คงหมายความว่าเราจะได้เห็นการเปิดตัวในไทยในอีกไม่นานนี้แน่นอน แล้วทำไมเราถึงมั่นใจด้วยว่า สอง รุ่นนี้จะมาถึงไทยเร็วๆนี้ เพราะข้อมูลจากฐานข้อมูลของกสทช ระบุชัดเจนว่า vivo X300 รหัสรุ่น v สองพันห้าร้อยสิบห้า และ iQOO 15 รหัสรุ่น i สองพันห้าร้อยหนึ่ง เพิ่งผ่านการรับรองเสร็จสิ้นแม้ว่าในขณะนี้จะยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปค หรือคุณสมบัติพิเศษ แต่การผ่านการรับรองนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า สอง รุ่นนี้กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัวในตลาดไทย และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้น ข่าวลือจากต่างประเทศเช่นยุโรปและอินเดียกล่าวว่าทั้ง vivo X300 และ iQOO 15 จะเปิดตัวในตลาดโลกภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งหมายความว่าเราอาจจะได้เห็นการโปรโมทและการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยในอีกไม่นานนี้ แต่คุณคิดยังไง คุณคาดหวังอะไรจากสองรุ่นใหม่เหล่านี้ คุณคิดว่าสเปคหรือคุณสมบัติใดที่คุณอยากให้มีในสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่เหล่านี้ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ที่มา เอ็น บี ที ซี หนึ่ง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มอเช็ค ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เซิร์ช ขีด equipment สแลช หนึ่งหกสามหกหนึ่งหกสอง สอง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มอเช็ค ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เซิร์ช ขีด equipment สแลช หนึ่งหกสามห้าเก้าสองศูนย์